สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้วันเสาร์ครับ เสาร์ที่ 1 สิงหาคม 2563 ปี 2020 ครับ เช้านี้ก็จัดร้านให้แม่บ้านเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> จัดร้านให้แม่บ้านเรียบร้อยแล้ว ตี 5:30ครับ ช่วงนี้ก็ประมาณตี 5:30มาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ปากซอยรามคำแหง 112 นะครับ รามคำแหง 112 เช้านี้ครับกรุงเทพมหานคร รถลาก็ยังไม่เยอะครับ บรรยากาศ รามคำแหง 112 นะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านสัมมากร ยังไม่เยอะครับผู้โดยสาร คนก็ยังไม่คึกคัก รถลาก็ยังน้อยอยู่ครับ นี่นะครับ ถนนรามคำแหงฝั่งขาเข้าครับ บรรยากาศเช้าๆครับ กรุงเทพมหานคร เพื่อนผมมาแล้วสวัสดีครับผม เฮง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 เดี๋ยวไปเจอที่ตลาด นี่นะครับ รถเยอะ เริ่มทยอยออกมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูวัน ข้างๆร้านหน่อยครับว่ามีเขาขายอะไรบ้างวันนี้ <laughs> ข้างๆร้าน วันนี้เสาร์อาทิตย์วันเสาร์นะครับ ก็ ผมก็จะไป ขับวินตรงตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดก็มีเสาร์อาทิตย์ นะครับร้านข้าวแกงข้างๆร้านก็หยุดกัน เขาหยุดทุกเสาร์อาทิตย์ครับมีร้านพี่วันครับเปิดทุกวัน จันทร์ถึงเสาร์ครับ ตี 5ขายแล้วนะครับ ตอนนี้แม่บ้านไปทำธุระอยู่ เฝ้าร้านให้แม่บ้าน ไปดูร้านข้างๆครับเขาขายอะไรกันบ้าง <laughs> ครับผม นะครับ ร้านข้าวแกงเขาหยุด เดี๋ยวเรามาดูร้านน้องนนท์ ร้านข้างๆครับ
ไปก่อนนะ
ขายหมูปิ้ง
เดี๋ยวโดน
น้องนนท์ก็ใส่แมสเรียบร้อยลอตเตอรี่ก็มีนะครับ เนี่ยน้องนนท์ น้องนนท์หมูปิ้ง ไม้ละ10 บาทครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับ กำลังปิ้งน่ากินเลยนู่นนู่นนู่น เจ๊แต่เจ้าของร้านผลดอกไม้นู่นนู่นนู่น กำลังงุ่นง่านงุ่นง่านนะไฟก็ไม่มีครับที่ร้าน <laughs> น้องนนท์ขายดีนะครับน้องนนท์ เหมือนทุกวันเลย ขายดิบขายดีเหมือนทุกวัน อันนี้ก็จะมีนี่แหละครับร้านกาแฟพี่วันนู่น ร้านข้าวแกงเขาหยุด แล้วก็มี ร้านหมูปิ้งน้องนนท์ร้านดอกไม้นะครับ นี่นะครับถนนรามคำแหงครับ เดี๋ยวไปตามกันที่ ตลาดนัดแล้วก็ที่วินผมครับว่า จะเป็นยังไงเสาร์นี้ไปกันครับ มาดูที่วินครับ เพื่อนผมมาคนแรก <laughs> วันนี้มากี่คันแล้วมาดูกัน โอ้มากัน3 คันเอง3 คันครับคนพี่ standby 6 โมงโดยประมาณครับตอนนี้ ยังเงียบๆกันอยู่ เพื่อนฝูงก็ยังมากันไม่เยอะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็มา เตรียมตัวไว้รอผู้โดยสาร เดี๋ยวไปดูตลาดนัดกันครับ มาแล้วครับเพื่อนๆมา standby ไว้3 คัน ผมคันที่3ครับ ไปดูว่าจะได้สักกี่บาท <laughs> รู้สึกจะเงียบเหลือเกินวันนี้ นะครับ ไปดูกัน ภาษาอีสานนะครับ คนเฒ่าคนแก่นะครับเขาจะ บอกลูกๆหลานๆนะครับว่า ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อย ก็คือว่าตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อย ความหมายก็คือว่าตื่นเช้าได้งานเยอะตื่นสายได้งานน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็เลยบอกให้ตื่นแต่เช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ลูกหลานจะได้ไม่ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> นะครับ ไปวันนี้ ไปลุยตลาดนัดกันไปดูตลาดนัดก่อน ว่าคนเยอะยังเช้านี้ไปครับ ตลาดครับ
ชีวิตเนาะ
ชู่ชู่ พี่วินเราเท่าแก่โอ้มีนมแล้วนะไม่ต้องกินข้าวแล้วเนี่ยกินนมมาแล้วกล่องหนึ่ง พี่แมวมาแต่เช้าได้เยอะเลยพี่แมวเนี่ย
กดไหลย้อน
กดไหลย้อน ไปครับ10 บาทตลาดนัด มาแล้วครับผู้โดยสารพ่อค้าแม่ค้า
ผมนี่ซื้อหมดไปขวดเล็กๆกับขวดหลายบอก เป็นร้อยนะไอ้ขวดไหลย้อนเนี่ยเกาไอ้เกาละค่อนอะไร
กาวิสคอน
เกาวิคอนน่ะ
อายุเริ่มเยอะก็โรค ก็มีอะไรถามหานะครับพี่หวาน
ทั้งตด
รถครับ ชู่ชู่อันน่ะพี่หวานมาตีสี่เยี่ยม <laughs> ลุกลุก <laughs> เดี๋ยวสายๆเราไปลุกกัน ตอนนี้เรา หาตังค่าน้ำมันค่าข้าวก่อน นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาแล้วครับ มีสนามเทนนิสด้วยนะครับออกกำลังกาย ลูกเป้ นั่งทำอะไรลูกเป้โอ้ลูกเป้นี่ตอนนี้ยังไม่ถามตอนนี้ยังไม่ได้ครับเพิ่งออกมา ยังได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับบอก อย่างน้อยต้องมีเป็นร้อยแล้วนะดูท่าเนี่ยนิ่งๆอย่างเงี้ย ชอบใจนิ่ง อะไรพี่ศักดิ์ก็มา เอาละครับผม เอาละครับตลาดนัดครับ10 บาท เพื่อนๆก็ทยอยกันมาครับ โน่นจานน็อตไปจอดไกลยังอ่ะ โอ้ย อ๋อเผื่อไว้เพื่อน เอาละพี่ดอน ดอนพฤษชาติ เสียดอน มาแต่เช้าฮะตี 4เหมือนกันนะครับนะไม่รู้ได้กี่บาทแล้วนะ <laughs> รถลาก็เยอะ มาแล้วครับพ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยมาแล้วลานจอดใกล้เต็มแล้วนะครับ โน่นโน่นโน่นลูกพี่คนหนึ่ง ฝากตังค์มาแล้ว โอ้ลูกพี่ได้เยอะแล้วเนี่ย
ได้20 บาท
20แล้วครับ
เออไปกินกาแฟพอดีเลย
กินกาแฟพอดี
ใช่
โอ้โห
เอาอะไรมากมายกับชีวิต
ครับเพราะชีวิตนี้ เป็นของเรา
ชีวิตนี้ก็เป็นของเรา
เป็นของเรา
เราดูแลเอา
เราดูแลเอา
มีกินไม่มีกินเราก็ดูแลเอา
ดูแลเอา
มีไม่มีก็ต้องหากิน
ครับ ไม่มีต้องหากิน
หากินให้ได้
ไม่มีกินก็ซื้อกิน
ใช่
<laughs> อันนี้มีข้าวได้เยอะได้ข้าวเยอะปีนี้ นะ นี่ไม่เดือดร้อนครับ ที่นาเขา40-50 ไร่เขาข้าวก็ไม่ต้องซื้อครับ
เขาเป็นชายเสกชายโสดด้วย
ใช้โสดอีกต่างหาก
มีเมีย3 คนแต่เลิกไปแล้วขี้เกียจเลี้ยงมัน
เลิกไปแล้วอ๋อ ครับผมอ๋อครับออกรถก่อนผู้โดยสารมา เช้านี้ครับตลาดนัด สัมมากร รามคำแหง110ครับ
ที่วินทัน
จะมีทุกเสาร์อาทิตย์แต่เปียกรถ เปล่า ผ่านก่อน อ้าวผมออกก่อนนะครับ โดยสารเสร็จครับ ตามคิวครับ กด อย่าลืมกดติดตามช่องอัมพรพินในจิตด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยโทรศัพท์อยู่ พี่วันลอตเตอรี่หมดเลยเหรอ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับลอตเตอรี่ขายดีจังของพี่สิงห์ก็หมดแล้ว
หมด
ผมหมดตั้งแต่วันที่27นะครับ
โอ้โห
แพงแพงทุกงวดครับงวดนี้ถูกมากลอตเตอรี่ครับ ใบละ110 บาทถึง120 บาทครับ
เลิกครับ
ครับผม
110แล้วนะฮะ
ครับ
โอ้โห
5 บาท800ครับ
ยอดซื้อใบละ 120แต่
68 68 28
พี่บันเขา เป็นตัวแทนจำหน่ายเขาขายใบละ80ครับ80ป่ะพี่บัน ขายไป80ป่ะ
ชุดละ200ครับขายหวยชุดครับ
โอ้ยชุดละ200
ชุดละ12 ล้านครับ
ชุด12 ล้านครับ 200 กับ 200 กับ 12 ล้าน
ขายชุด 12 ล้านครับ 6 ล้านไม่ขาย ครับ
ถามได้จะเอาแบบไหนครับ
200ได้12 ล้านคุณเอาไหมครับ
200ได้ 12 ล้าน
ผมเอา200ก่อนครับ
ตอน
ถ้าจะเอา6 ล้านหน้าเซเว่นนะครับ
6 ล้านหน้าเซเว่นครับ
80 บาทครับ
ใบหนึ่งครับ
ผมต้อง 12 ล้านนะครับ
12 ล้าน แต่ตอนนี้ ผมได้200ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเอา12 ล้านตอนนี้ยังไม่ได้200เลยครับ อ้าวรถครับผม ไปครับไป เลยครับไปเวียนเราเช้านี้
ลอตเตอรี่ผม
ครับ
เอาไปขึ้นเงินก่อนค่อยมาจ่ายผมนะครับ
อ๋อเรื่องครับ
เอาไปเลยครับเอาไป
เอาไปก่อนแล้วก็มาจ่ายเงิน
ครับไปขึ้นลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินให้เรียบร้อยค่อยมาจ่ายผม
ไปขึ้นเงินเรียบร้อยค่อยมาจ่ายผม
ครับแน่นอนครับผมแน่นอนไหมครับ
สุดยอดเลยครับ
มีที่เดียวครับที่เดียว
ที่เดียวครับ
เบอร์6ครับเบอร์6
เบอร์6ครับบินหมู่บ้านสัมมกรครับ
ให้คุณรวยก่อน ไม่ใช่ว่าคุณเอาลอตเตอรี่ของผมไปแล้วคุณจ่ายมา200ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับ
คุณเอาไปแล้วใส่กระเป๋าคุณไว้
ครับผม ครับ
แล้วคุณก็ไปขึ้นเงินมา 12 ล้านค่อยมาจ่ายผม
ขึ้นเงินก่อน ครับแล้วค่อยมาจ่ายผม
มีที่ไหนครับ ที่นี่ที่เดียวครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับนี่นะครับตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่ครับ
ครับ นี่ครับเบอร์64 นะครับ
คุณสวรรค์เบอร์6ครับ
เบอร์64นี่เอาไป3งวดแล้วครับ
643งวดไปขึ้นเงินยังครับเท่าแก่
ยังไม่ได้จ่ายเลยครับ
ไปขึ้นเงินยัง
ยังไม่ได้จ่าย
ยังไม่ได้จ่ายอ๋อ
ไม่ได้จ่ายเลยครับ
3 งวดแล้วครับ
ยังมันมีที่ไหนครับ
สำนักงานฉลากนะครับเขาบอกว่าคุณจะต้องชำระเงินก่อนนะครับ คุณถึงจะมาขึ้นเงินได้นะครับ <laughs> สุดยอดครับตัวแทนลอตเตอรี่ จาก เดี๋ยวบ่ายๆรู้กัน
4 โมงรู้กัน
บ่ายๆรู้กัน4 โมงเย็น ก็ลุ้นช่วยกันนะเพื่อนๆชาว YouTube ลุ้นช่วยกัน100 บาทครับพี่แมวโอ้โห ตี 4โดยประมาณ ตี 4ยังฝันอยู่ครับ <laughs> ตี 4เขายังฝันอยู่นะฮะ ส่วนเบอร์54นี้ตี 4เนี่ยเข้ามาแล้วครับ มาไม่ทำอะไรครับไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ คุยกับสาวๆก่อนเขาถึงจะมาวิ่งรถครับ6 โมงโดยประมาณครับ เย็นนี้รู้กันครับเพื่อนๆใครจะเฮง เบอร์6หรือเบอร์64แต่ที่แน่ๆพี่แมวได้แล้ว100 <laughs> ครับเห็นกันอยู่เหรอ โอ้แบงค์ร้อยนี่ครับได้ชัดๆเห็น อันนี้ได้6 ล้านพี่แมว ได้6 ล้าน
เฮ้ย12 ล้านอยู่นี่
เอา
นั่นน่ะพี่แมวก็เอา12 ล้านไปแล้ว
พี่แมวเอา12 ล้านพี่หวานไปแล้วใช่ไหม
นี่เขาเอามาให้
อ๋อเหรอ
คนใจดีเอามาให้นี่
ถ้าพี่แมวถูกพี่แมวจะขับรถไหมเนี่ย
ครับครับ
ขับอยู่เหรอ
อยู่
จริงเหรอ
จริง สาบาน
แน่นะ
แน่ ขับติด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 กับครับ
อาชีพขับวินถูก12 ล้านยังจะขับวินอีกนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับผมก็ขับวินต่อครับ <laughs> นะครับเพื่อนๆสนุกเฮฮารอผู้โดยสาร พ่อค้าแม่ค้าก็ นิ่งอย่างไรวะเนี่ย ดูครับกำลังเข้ามามาทีละคันครับ คันหนึ่งก็10 บาทนะครับ10 บาทตลาดนัด10 บาท ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ช่องอัมพรพีนจิต
ลังมาจากนครนาย ท้อง
ขอบคุณครับ
ไปหากันนี่
ที่ติดตามรับชม
โลกลัวเด้อ
<laughs> เช้านี้รอ
ใกล้เด้อคนละท้องมันใกล้เด้อ
ผู้โดยสาร <laughs> ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพรพินจิต
อัมพรพินกิจ Channel
อัมพรพินจิต Channel มันโอ้ยังไม่ได้เติม Channel เลยเถ้าแก่เอ้ยเอาอัมพรพินจิตเดี๋ยวจะเอา
เติมหน่อยเติมหน่อย
Channel ใส่อยู่
หรือจะเอา Official ก็ได้
Professional ไปทั่วนะครับ ไปครับขับวินกินกาแฟไปเรื่อย สบายๆวันเสาร์
ตามภาษาคนหาเช้ากิน
ตามภาษาคนหาเช้ากินค่ำ ตื่นเช้าได้เวียกหลายครับ ตื่นสวยได้เวียกหน่อย
ตื่นสายได้เรียก
ผู้เฒ่าผ้าว่า แม่นบ่เฒ่าแก่
เพราะว่าขยันผิดที่10 ปีก็บ่มีสิทธิ์รวยว่าซั่น
ขยันผิดที่10 ปีก็บ่รวย เขาเจ้าว่า คันอยากรวยเด้อครับฉากมื้อแลง4 โมงสวัสดีครับ